ไฮโซแชมป์แฉสนั่น เที่ยวหนักเมากลับบ้านเช้า ผู้ชายคนไหนจะรับได้ ลั่นเงียบมานานแล้ว มีข่าวลือการเลิกราออกมาสักพักแล้วสำหรับคู่ของดาราสาวน้ำหวาน The Face และไฮโซแชมป์ที่ต่างคนต่างลบรูปหวานๆออกจนเกลี้ยง แม้ตอนแรกจะมีคนมองว่าเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันเหมือนครั้งก่อนๆแต่รอบนี้กลับมีข่าวออกมาว่าฝ่ายชายมีสาวใหม่ ซึ่งทางน้ำหวานก็เคยอัดคลิปว่าตัวเองโดนตัดทิ้ง ก็ยิ่งทำให้หลายคนเดาว่ารอบนี้น่าจะเลิกกันจริง แต่ล่าสุด สอง กรกฎาคม หกสี่ ก็มีเรื่องให้ขาเมาส์ได้หูผึ่งกันกลางดึก หลังไฮโซแชมป์ออกมาโพสต์เดือดผ่าน ไอ จี Story ว่าคุณเป่าประกาศว่าผมมีมือที่สาม แต่คุณออกไปสังสรรค์ตามโรงแรมผับบาร์แถวเอกมัยไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องไปกับใครทั้งถึงบ้านเช้าๆ เมามาแบบนี้ตลอดช่วง Covid ด้วย แบบนี้ผู้ชายคนไหนจะรับได้บ้างครับ เพียงแค่ผมไม่ใช่คนในวงการแบบคุณไงครับ ผมว่าผมเงียบมานานพอแล้วนะครับ และเดือดต่ออีกระลอกว่า สามัญสำนึกสะกดเป็นไหม Covid จะปราบกันหมดได้ยังไง สถานบันเทิงย่านเอกมัยแห่งหนึ่ง ลักลอบเปิดบริการแบบไพรเวท ปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานอย่างไร้ความรับผิดชอบต่อสังคม สงสารประชาชนที่เขาต้องมาเดือดร้อนกับโรค Covid ส่วนคุณเป็นคนของประชาชนควรทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี แต่ดันไปร่วมสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ ไม่ควรทำตัวแบบนี้นะครับ อย่าเห็นแก่ตัวเลยครับ รับผิดชอบต่อสังคมบ้างนะครับ ทุกคนไม่ได้รับโอกาสที่ดีเหมือนคุณ ให้คนเขากลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม และทำมาหากินกันบ้าง ผมอยากกลับมาทำงานและใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกๆคนแล้วครับ งานนี้เรียกว่าซัดเดือดจนร้อนๆหนาวๆไปตามๆกัน ส่วนจะเกี่ยวข้องกับกระแสการเลิกรากันหรือไม่นั้น ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ